สวัสดีค่ะ พี่ทรายจาก Sai Academy ค่ะ ถ้าใครนะคะไม่รู้ว่า Zero Conditional นะคะ คืออะไรและใช้ยังไงห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ทรายจะมาพูดถึง conditional แบบแรกนะคะ นั่นก็คือ Zero Conditional นั่นเอง พี่ทรายอธิบายง่ายๆเลย conditional ก็คือความเป็นเงื่อนไขถูกไหมคะ ดังนั้นประโยคในลักษณะนี้จะต้องมีความเป็นเงื่อนไขก็คือ จะต้องประกอบด้วย สอง ประโยคในตัวมัน ส่วนแรกจะเป็นพี่ทรายจะเรียกง่ายๆ คือเป็นส่วนของเหตุ และอีกประโยคนึงก็คือจะเป็นส่วนของผลนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับ Zero Conditional เนี่ย โครงสร้างคือจะเป็น if นะคะ ตามด้วย present simple ค่ะ และส่วนอีกประโยคนึงนะคะ ก็จะเป็น present simple เหมือนกัน และถ้าใครนะคะยังไม่รู้ว่า present simple เนี่ยคืออะไรใช้ยังไง สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านบนตอนนี้เพื่อไปดูก่อนได้เลยค่ะ วิธีการสอนของพี่สาย พี่สายจะไม่สอนให้จำนะคะว่าแบบนี้เรียกว่า zero first second หรือ third นะคะ แต่พี่สายจะสอนให้เข้าใจวิธีการเขียนหรือวิธีการพูดไปเลยเนาะสำหรับ conditional แบบนี้นะคะ หรือแบบ zero เนี่ย เราจะใช้ตอนไหนเอ่ย มีใครรู้ไหม ปกติแล้วให้เรานึกเลยค่ะสำหรับ conditional แบบนี้นะคะ แบบ zero นะคะ จะต้องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้ หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นจริงนะคะ หรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ก็คือมันเป็นจริงบนโลกใบนี้ หรืออาจจะเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์อะไรก็ได้ค่ะ เราจะใช้ conditional แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกัน อย่างเช่นตัวอย่างแรกค่ะ ก็คือ if you heat ice it melts ประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลว่าถ้าคุณนะคะ ให้ความร้อนกับน้ำแข็งมันก็จะละลาย ประโยคนี้มันเป็นความจริงถูกไหมคะ ดังนั้นเราถึงเลือกใช้ conditional แบบนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือ the grass gets wet if it rains ก็คือหญ้าเนี่ยมันจะเปียกถ้าฝนมันตกถูกไหมคะ อันนี้ก็เป็นความจริงเหมือนกัน คือถ้าฝนมันตกลงมา อะไรก็ตามไม่มีอะไรมาคลุมอย่างเงี้ย มันก็จะต้องเปียกแน่นอนถูกไหมคะ แต่ในตัวอย่างนี้พี่สายยกตัวอย่างเป็นหญ้านั่นเอง ซึ่งจากทั้งสองประโยคเนี่ย มันเป็น zero conditional เหมือนกันถูกไหมคะ แต่ว่ามันมีอะไรต่างกันอยู่นิดนึง มันต่างกันตรงไหนพอทราบไหมคะ ประโยคแรกคือเราขึ้นด้วย if นั่นก็คือเราขึ้นด้วยเหตุถูกไหมคะ แต่ประโยคที่สองเนี่ยเราเอา if ไว้ตรงกลาง เราเอาผลมาขึ้นก่อน คือสำหรับการเขียนแบบนี้เขียนได้ทั้งคู่นะคะ แต่จำไว้เลยสิ่งที่ต่างกันก็คือสำหรับประโยคแรกเนี่ย ถ้าเราเอา if ขึ้นหรือประโยคที่เป็นเหตุขึ้นเนี่ยอย่าลืมว่าจะต้องมีเครื่องหมายคอมมาระหว่างสองประโยคเสมอนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเอา if มาไว้ตรงกลางประโยคนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่คอมมาค่ะ เหมือนอย่างเช่นตัวอย่างที่สองนั่นเอง ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อมาตัวอย่างที่สามนะคะ ก็คือ if I don't get enough sleep I feel tired ก็คือถ้าฉันไม่ได้นอนอย่างเพียงพอฉันจะรู้สึกเหนื่อย อันนี้ก็คือเป็นความจริงถูกไหมคะ และตัวอย่างสุดท้ายค่ะก็คือ if I eat too much I feel sick ก็คือถ้าฉันกินเยอะเกินไปเนี่ยฉันก็จะรู้สึกไม่สบายได้ถูกไหมคะ แต่ในกรณีที่เป็น zero conditional เนี่ยนอกจากที่เราจะใช้โครงสร้างอย่างที่พูดมาแล้ว เราสามารถใช้กับพวกประโยคคำสั่งได้ค่ะ อย่างเช่น ask Peter if you are not sure what to do ก็คือให้ถามปีเตอร์ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณจะต้องทำอะไร นี่ก็คือเราขึ้นต้นด้วยคำสั่งถูกไหมคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเรียกว่า imperative แล้วก็ตามด้วย if ก็คือเหตุนั่นเอง ถ้าใครไม่รู้ imperative คืออะไรนะ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านบนตอนนี้เพื่อไปดูก่อนได้เลยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Zero Conditional นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ถ้าใครอยากรู้ the first conditional หรือ second หรือ third นะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านบนตอนนี้นะคะ เพื่อไปดูต่อได้เลยค่ะ แล้วถ้าใครยังมีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะ สามารถทิ้งไว้ใต้โพสต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ทรายจะมาตอบให้ แล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ทรายด้วยนะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง Sai Academy ด้วยค่ะ ทั้งทาง Facebook และ YouTube เลย และถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วย แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ